โอเคสามสองหนึ่งเข้า อย่า spoil นะอย่า spoil ใครเข้าก่อนอย่า spoil โอ้ย พวกเขาอยู่ไหนกันเนี่ย เดี๋ยวพวกเขาอยู่ไหน รู้สึกมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะเลยนะ อ๋อนั่นไงพี่บิ๊ก
โอ้ นี่คุณเห็นหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น ได้เปิดไฟป่ะนี่
สวัสดีครับ อ่าอะไรพี่บิ๊กเมื่อกี้
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะผม
น่าจะเป็นซอมบี้
วิ่งเร็วขึ้นเฉย
น่าจะเป็นซอมบี้ตีแล้วก็เน็ตมันอาจจะ delay ก็ได้นะ
ๆอิลูมินาติ
อิลูมินาติ
อยากจะวิ่งเร็วก็วิ่งเร็ว
เอ่อวันนี้พวกเราไปเนเธอร์กันดีไหม ไม่นะผมก็เปิดเปิดชั้ง เปิดชั้งแค่เอ่อเท่าไหร่เองห้าเอง สวัสดีน้องหมา ใครพอมี obsidian มั่งผม ผมต้องการ obsidian อะ
ออฟซี
มี obsidian ไหม
ไม่มี ไม่มีเพชรเลย
<laughs> มี มี pickaxe ยังเนี่ย โดดลงไป โดดลงไป จำได้ว่าตอนนั้นมี damage ด้วยตรงนี้ อ๋อจำได้เพชรอยู่ในกล่อง โอเค ขอยืมหน่อยนะครับ <laughs> ยังครับโอเค เราต้องเตรียมพร้อม เราต้องเอาเหล็กทั้งหมดไปครับ เป็นชุดเกราะหน่อย ขอยืมหน่อยนะ อะไรหาย อะไรหาย ขอยืมหน่อย เหล็กยังเยอะ ไม่เป็นไรเหล็กยังเยอะเลยเยอะ โอเค โอ้นิดเดียวแหละโอ้สอง stack สอง stack ครับเลย ครับเลย ครับเป็น diamond pickaxe เลย ครับเป็น diamond pickaxe เลย เนี่ย โอเค เดี๋ยวผมไปล่าลาวาให้ ลาวาอยู่ไหนวะ ลา ลาวาอยู่ทางไหนมั่ง ทางไหนลาวา ทางนี้ลาวา ทางนี้ วิ่ง ตรงนี้ไม่ใช่ลาวา โอเคขึ้นต่อ ไม่มีไม่มีวิ่ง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 กลับวิ่งกลับ มีแต่น้ำ
ถ่ายคลิปอยู่ปะเนี่ย ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ถ่ายคลิปอยู่เหรอหรืออะไร
ใช่ผมอัดคลิปอยู่ เราวิ่ง
ถ่ายคลิปนะ
ใช่
เสียงวุ่นวายมากเลยนะบ้านผมจะอัดได้อย่างไร
ไม่เป็นไรหรอก
ผมเห็นนะ ลิขสิทธิ์อาจจะเอาไปกินได้
<laughs> เจอละ เจอละ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน นี่นี่มาเร็วมาเร็ว พี เอ็ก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  ขอ พี เอ็ก หน่อย นี่นี่ นี่ด้านบนโดดเลยเข้าไป นี่ ทางนี้ทางนี้นั่นแหละผมลาดน้ำมาแล้ว โอเค น้ำอีกถังหนึ่งขอน้ำอีกถังหนึ่งฉันต้องการน้ำอีกถัง ทำน้ำ infinity โอเคขอบคุณมากครับ โอเคตรงนี้มีน้ำ ขอ diamond หน่อยได้ไหมครับผมจะทำ pickaxe diamond เอามา ใช่ผมอัดนานแล้ว <laughs> ไม่ใช่
อ่ะ
<laughs>
แถบนี้อยากด้วย
เฮ้ย อ่ามี stick ไหม ขอ stick หน่อย <laughs> มาเยอะเลย จะจะขึ้นก็ขึ้นกันหมดนะครับ <laughs> อยู่ข้างล่างคนเดียวไม่ได้ โอ้มืดแล้ว เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้นไปเก็บของแป๊บนึง โจรเหรอฆ่ามันฆ่ามันเลย เฮ้ยแต่แต่อย่าแต่อย่าฆ่ามันเลยเดี๋ยวติดติดศาสนาแบดโอเมนเดี๋ยวมันเข้าหมู่บ้านไม่ได้ อ๋อโอเคปลอดภัยทั้งนั้น ค้างเลย โอ้โห โอเค <laughs> ไม่ผมกำลังหิวตอนนี้ผมกำลังหิว โอ้โห creeper เกิดบนหลังคาบ้านพี่บิ๊ก creeper เกิดบนหลังคาบ้าน หลังคา เอ็ม พี ซี
โอ้โห
เลย
อะไร
โอ้สามตัวผมไม่มีดาบ ดาบดาบอยู่นี่อย่างนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผม นี่ใส่ไม่ดีไอ้พวกนี้ใส่ไม่ดีพวกนี้ใส่ไม่ดี เรียบร้อยอุ้ย ผมติดฆ่าผมฆ่าผมผมติดแมดโอเวนฆ่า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 ผม ติดแมดโอเวน ไม่เป็นไรเอ้ยกินนมก็ได้ เราจะไม่เสี่ยงชีวิต <laughs> ขอยืมมันนี่หน่อย ไปขุด obsidian รอผมกันก็ได้อ่าไม่ต้องไม่ต้องรอผมไปขุด obsidian กันได้ โอเค เดี๋ยวนะพี่บิ๊กเข้าไปไหนกันแล้ว ฝากตัดไม้เผื่อผมด้วย
ผมจะเอาไปทำรถบ้านเฉย
อ๋ออันนี้บั๊ก
ผมไม่ติดบ้าน
อันนี้พีเทเจอร์มันบั๊กเพราะว่าเราใส่ shader โอเคเรียบร้อยเคลียร์สถานะ ไปกันเถอะ เออ อืม <laughs> เดี๋ยวนะเมืองอยู่ไหนอ๋อเมืองอยู่ตรงนู้น ไปลงไปกันเลย ลืม
ก็เลยใส่กันแล้วนะ
ใช่ผมใส่ผมมีคนเดียว มั้ง
ว้าว
เอิ่ม
เจ๋งมาก
เดี๋ยวทำไมเขาเงียบแล้วทำไมเขาเงียบแล้ว คุณเงียบไปแล้ว โหซอมบี้เป็นฝูงเลย พระเจ้า อ่า double kill มาฆ่าพวกมันฆ่าพวกมันให้หมดฆ่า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 หมด ฆ่าหมด ฆ่าหมด โอ้เถื่อนเถื่อน ซอมบี้เถื่อน เถื่อน เถื่อนไอ้พวกเถื่อน เถื่อนจังเลยโอ้ยเถื่อนเถื่อนเถื่อน เถื่อนโอเคหาย เฮ้ย ไป อ่าเถื่อน เถื่อนนี่มันเถื่อนเถื่อนสุดยอดเลย เดี๋ยวไปเนเธอร์เลยไหมคลิปนี้มันจะไร้สาระกันไปละ <laughs> ยังไม่ได้ไปเนเธอร์เลย
ใช่ ครับผมผมอาจจะตัดไปแบบตัดจบแบบละครไทยแล้วก็ได้นะ
<laughs>
อะไรเขาบีบคั้นหัวใจพรุ่งนี้ค่อยทำ
อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตจากเมื่อเมื่อคืนที่ผมยังไม่ได้เล่นนะนี่พวกเขาช่วยกันทำเป็นฟาร์มข้าวกับฟาร์มแครอทนะครับ แล้วก็ตรงนี้จำได้ว่าทำเมื่อวันศุกร์นะเออใช่ทำเมื่อหลังจากอัดคลิปที่หนึ่งเสร็จก็พี่ทำอันนี้นะฮะสะพานข้ามไป ตรงนั้นด้วย พี่บิ๊กพี่บิ๊ก
สถาปนิกระดับโลก
สถาปนิกระดับโลกตรงนั้นก็จะเป็นอ่าเขาเรียกว่าอ่าท่าเรือนะครับท่าเรือชั่วคราวไม่ชั่วคราวหรอกถาวรเลย แล้วตรงนี้ก็จะเป็นอ่าพื้นที่ในน้ำนะครับที่อ่าเราช่วยกันเอา sea pickle มาแปะ แล้วก็เอา bone meal มายัดนะครับ แต่ยังไง monster ก็เกิดอยู่ดีไอ้ซอมบี้ดาวไอ้ดาว ไปไปขุด obsidian กันผมรีบ <laughs> รีบ โอ้โห skill เฮ้ยตรงนั้นมืดว่ะตรงนั้นมืดไปหาอะไรแปะท็อตแป๊บ ตรงนี้มืดตรงนี้มืด
ใช่แล้วครับเรานำเข้าจากประเทศจีนนะครับ ชาวช่างรอเรานะครับ ได้บริการพ่อแม่พี่น้องอีสานนะครับ
อย่าขายของสิ
อากาศร้อนๆอย่างนี้นะ
เดี๋ยวผมบิน ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมบินเดี๋ยวผมบินอย่าขายของ ฮัลโหล YouTube ไม่ใช่ฮัลโหล Google นะฮัลโหล YouTube
แล้วกูเกิดแล้ว
เฮ้ยอย่าอย่าเดี๋ยว Google ผมขึ้น
โอเค
เฮ้ยเราทำแครอททองคำได้เลยนี่หว่าเรามีทองเยอะ
ทำ
<laughs> เอิ่ม stick
เชิญท้องกันละ
มี stick ที่ผมสักนิดไหมผมต้องการ stick จำนวนหนึ่งขอหน่อยได้ไหมมันมืดละขอหน่อยขอหน่อยมีอะไรเหรอโอ้โห
ไม่มีของเดียว อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวผมคิดว่าตรงนี้ในอนาคตนะครับผมถ้าเกิดอ่าเป็นไปได้ผมจะไม่ทุบต้นไม้นี้ออกเพราะว่าเป็นต้นไม้ศูนย์กลางของหมู่บ้านนะฮะตรงนี้ไม่ทุบ
มันไม่ใช่ศูนย์กลางมันคืออนุสาวรีย์
แล้วก็หมู่บ้านผมน่าจะทุบเพราะว่ามันแบบมันดูแบบกีดขวางอะเราอาจจะสร้างตรงนี้เป็นถนนหลักเลยก็ได้นะน่าจะสร้างถนนตรงนี้อนาคตนะไม่ใช่ตอนนี้
ว่ายังมีวัสดุที่ยังไม่พอ
ไปลงลงลงนรกกันมันอยู่ไหน
พยายาม
นี่นี่เราจะพาพวกคุณลงนรกกันเราจะไม่ขึ้นสวรรค์เราจะลงนรก <laughs> โอเคขอยืม diamond หน่อยนะครับทำเป็น diamond ไม่ต้องทำ diamond pickaxe นะทำอันเดียวก่อนก็ได้เดี๋ยวเราค่อยยืมกันโอเคไปไปขุด obsidian กันมันทางไหนวะทางนี้ใช่ไหมลงลงทางนี่ไงเจอละอ่าโอเคครับผมเดี๋ยวแร่ใหม่เราค่อยไปหานะครับสักประมาณ part ที่ห้านะฮะเออประมาณนั้นแหละเพราะเราไม่รีบนะครับโอเคขุดบล็อกไปเรื่อยๆนะครับมาเออลืมไม่มีมีคนละเดี๋ยวเออเอออ่าอันนี้กันอันนี้กันฟิวชั่นกันฟิวชั่นกันฟิวชั่นกันได้ไหมได้ไหมอุ้ยได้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 ฟิวชั่นกันได้อ่าสามก้อนละสามก้อนละสามก้อนละอ่าสี่เดี๋ยวอ่าผมว่านะถ้าเกิดเราว่างเราจะเดินตามหาอ่าไอ้นี่กันอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ jungle biome jungle นะครับเราต้องการเป็นอ่าอะไรนะเขาเรียก bamboo ใช่เราต้องการ bamboo หรือไม่ก็ผมก็ไม่ต้องเดินละผมจะใช้แอป เอ้ยผมจะใช้เว็บไอ้นี่ อ่า chunk Minecraft ดูอ่ะมันจะเป็นแบบโชว์ว่าใส่ seed ลงไปแล้วมันจะโชว์แผนที่เลยว่าเราอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ ผมใช้ประจำ
แต่มันเป็น Minecraft เวอร์ชันเก่าไงมันเป็น หกจุดแปดอะ
อืม
ผมเลยรู้ว่ามันมีที่เก่า
โอ้ยอุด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 โอเคขุดขุดเพลินนะเนี่ยได้กี่ก้อนแล้วดูก่อน อู้สิบไปไปขึ้นขึ้นขึ้นสิบเอ็ดแล้วสิบเอ็ดแล้วเอ้ยเดี๋ยวเราเอาไปเผื่อก็ได้เผื่อไปสักสิบสี่เพราะว่าเราจะทำตัวเอชาร์จด้วย เผื่อไว้
ชาร์จต้องไปทำ เพราะว่า มันจะไม่พอ
ไม่ละเดี๋ยวเดี๋ยวคนอื่นไม่มีคอนเทนต์เรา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 ไปแย่งคอนเทนต์เขาแน่ถ้าเราไปทำตัวเอชาร์จนะ <laughs>
นั่นแหละเรา
โนโนผมไม่เอาคอนเทนต์ผมไม่เอาคอนเทนต์นี้
ติดตามช่อง
โอเคไปขึ้นกัน เดี๋ยวผมกด shift อยู่ไป มี flint and steel ยังครับ
มุ่งหน้า
ทางไหนทางนี้ทางนี้
ทางทางทาง คุณไม่เจอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนเหมือนคลิปแรกนะที่เราเดินหลงทาง คนนำพาหลงเอง
มาเป็นผม
โอเคไป ขึ้นกัน ขึ้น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  <laughs> ความเร็วระดับนี้ผมผมตกผมตก มือมันลื่น เอ่อเราจะตั้งประตูเนเธอร์ไว้ส่วนสาธารณะดีไหม ตามมาตามมาตามมา ตามมา
ที่ที่มัน สวยงาม
ตรงนั้นนะไอไอจุดศูนย์กลางตรงนั้นเลยไอตรงนี้เดี๋ยวนะไอในทุย ในอนาคตนะครับเราจะทำอ่าเป็นฟาร์มนะครับผมเป็นฟาร์มอะไรต่างๆนะฟาร์มไก่อัตโนมัติอะไรพวกนี้นะครับ spoil
ต้องความเป็น
ฟาร์มเหล็กเดี๋ยวเราค่อยไปสร้างในหมู่บ้านอื่นกันแล้วกันเพราะว่าเราไม่อยากลากมา
เรายังไม่มี ฟาร์มขยายพันธุ์
ตั้งตั้งตั้งจุดจุดที่มันเป็นละติจูดที่ดีลองติจูดกับละติจูดที่ดี ปุ๊บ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 อ้าว เรียบร้อย
ไม่ใช่
ตั้งตรงนี้แล้วก็ตั้งตรงนี้อ่ะเอาเลยเอาที่เธอสบายใจ ผมเผลอผมเผลอขุดนะเมื่อกี้เอ้ยผมเผลอวางไม่ใช่ขุดโอเค หนึ่งสอง
อันตราย ระวัง
ปึ๊บ โอเคเรียบร้อยเปิดพี่บิ๊กมามาเร็วมาเร็วนี่เธอกัน
ที่ใด
ที่จุดศูนย์กลางศูนย์กลางเมืองเลยศูนย์กลางเมือง
เสียงตาม
<laughs> มาเร็วมาเร็วศูนย์กลางเมือง ศูนย์กลางศูนย์กลาง เรากำลังรอเจ้าอยู่ เจ้าเป็นคนเดียวที่ยังหลงเหลืออยู่ <laughs> ดูรองเท้าดูรองเท้า
แหว
speed ไป นั่นนั่นนั่น
เราไม่มีชุดเกราะอะไรเลย
ดูซิว่าอ่า Nether ครั้งนี้จะเป็นอ่า biome ไอ้นั่นอีกไหม ขอ Crimson Forest กับ Warp Forest ขอร้อง อ่ะประธานเปิดเลยครับ หนึ่งสองสามจุด
สร้างเมืองธรรมดาจึ๊บ
เวียนรอบกองไฟกันเวียนรอบกองไฟพิธีกรรม <laughs> พิธีกรรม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 เราต้องเวียนรอบกองไฟ
วอตเขาทำอะไรกัน
<laughs> โอเคสามสองหนึ่งเข้า
ไปเลยเราเข้าไปเลยดีกว่า
อย่า spoil นะอย่า spoil ใครเข้าก่อนอย่า spoil โอ้ย
โอ้ย Jesus
โอ้บัตซอฟ บัตซอฟเดลต้าว่ะโอ้บัตซอฟจริงๆ
ประสบจุดตา
บัตซอฟจริงๆ biome ที่
โอเคผมได้อุปกรณ์การแต่งบ้าน
biome ที่อันตรายสุดยอด
ไม่ผมจริง
มหาอันตรายเลย โอ้สวยงามนะตรงนี้สวยงาม
ไป
สวยงามตรงนี้สวยงาม
จะตกมาตกตอนตอนไหน
อ่ะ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 ระวังแก๊สด้วย
โอ้ไม่
นี่ไง
ก็จะ
อยู่กลางอยู่อยู่กลางทะเลเราก็จะอยู่ในกลางทะเลลาวาด้วย เต็มที่เลยครับเต็มที่เต็มที่เลยครับ
เฮลมี
เต็มที่เลยครับเต็มที่ผมตายผมตายตายแน่ ตายแน่ตายแน่ อ่ะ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  ผมขอตายยังมีเกียรติบ๊ายบาย
ได้อย่างน่าเกลียด
ตายอย่างน่าเกลียดเอ้ยเนเธอร์ช่างโหดร้ายครับ โอ้ฝนตก เราจะทำอ่า Y Y Y สิบหกดีไหมเพราะว่า Y ตรงนี้มันอันตรายเกิน เดี๋ยวค่อยฆ่าคนตัวตายก็ได้ โอเค
มาลวก
เอื้อ อ่ะอ่ะอุ้ยอุ้ยเลือดเลือดเลือด เขาสละชีวิตไปแล้ว
แกแกแกต้องตายเลย
โอเค
ทำบ้านผมต่อดีกว่า ขี้เกียจ
เอานี่เอานี่ไปตกแต่งบ้านดีกว่า เอาอ่าบัตรซอฟไปบัตรซบไป ไปทำบ้านดีกว่า
ศพเดลต้า
บัตรซบเดลต้า blackstone ด้วย
ตายบ้ จังไรตายเนี่ย
โอ้ รู้สึกเนเธอร์มันโหดร้ายโอ้โหดร้ายชะมัด โอ้โห เนี่ยผมไม่เกลียดผมเกลียดไอ้ slime magma จังเลยตัวใหญ่ตัวเล็ก ทั้งเล็กทั้งใหญ่
ทั้งเล็กทั้งใหญ่
อู้ spider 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 อ่ะอ่ะตาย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  โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบไปเท่านี้นะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมก็พี่บิ๊กปิดคลิปสักรอบหนึ่งครับ ปิดคลิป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 อย่าพูดดีหน่อย ก็เจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย